คุณเห็นไหมฮะพระสมเด็จไม่มีเก๊ดี สมเด็จเก๊เป็นแบบไหนอ่ะโอเอาสมเด็จเก๊ให้เขาหน่อย เนี่ยเก๊ ใครที่ตามผมมาจาก YouTube นะครับก็ให้รู้ว่าผมไลฟ์ทุกวันเวลา 3 ทุ่มเข้ามาติดตามไลฟ์สดได้ กราบสวัสดีนะเพื่อนเพื่อนพี่ๆที่รักทุกท่านเอามา ใครเข้ามาแล้วนะครับก็ทักทายครับ ทักทายกดไลค์กดแชร์กันออกไป ต้องบอกครับพี่นายมนตรีผมไม่ค่อยได้มีเวลาดูพระให้ใครเลยครับถ้าอยากจะเอาพระมาให้ผมดูนะครับเดินทางมาที่ตลาดขอบคุณผมดูให้ฟรีทุกท่านครับ วันนี้ นะ ก็ได้พระสมเด็จ วัดระฆัง100 ปีมาใช่ไหมครับ กล่องคอสโมอ่ะนี่ยี่ห้อนี้ครั้งแรก ที่สั่งกล่องมา ใส่สมเด็จวัดระฆัง100 ปี เริ่มนะวันนี้ขอให้เพื่อนๆนะ ถามผมมาเยอะๆถามอะไรแบบที่ต้องบอกว่า นะให้เป็นเขาเรียกอะไรครับภาษาของคนแบบคุยภาษาเดียวกันเนี่ยพี่ๆเพื่อนๆแบบดู YouTube ผมมาแล้วแล้วมาต่อยอดกันอะไรแบบนี้ นะครับมาถามให้มันสนุกอ่ะอาจารย์วุฒิอยู่ไหม ปู่หินใช่ไหมอันนี้ปู่หินอ้าว เรื่องสมเด็จ ก็คือวันนี้ได้ระฆัง100 ปีมาหลวงตาพันอยู่ไหม
พระไม่อยู่แล้วครับแต่พระอยู่
นะก็อันนี้คือสมเด็จวัดระฆัง100 ปี นะครับ ในสมัยก่อนเนี่ย นะ เราคิดว่าสมเด็จโตสร้างพระเสร็จ ก็มาสร้างสมเด็จอีกทีหนึ่งปี15วัดระฆัง100 ปีเลย นะครับ จริงๆไม่ใช่นะครับ คือการสร้างพระสมเด็จอะ สร้างมาตลอด ในวัดระฆังเนี่ยก็สร้างกันมาตลอด ตั้งแต่ปีผมเอาว่า ตั้งแต่2400อ่ะ จนมาถึงปัจจุบันอ่ะก็มีการสร้างพระสมเด็จกันมาตลอด อันนี้น่าจะเป็นไข่ปลาเรือนเอ นะไข่ปลาปกติจะมีเม็ดไข่ปลาตรงนี้ อันนี้เม็ดไข่ปลาไม่ติดก็เรียกไข่ปลาเรือนบล็อก A วิธีการดูระฆัง100 ปี นะครับสำหรับผมนะ เนี่ย เนื้อพระ ก็ยังคงเป็นสูตร นะเนื้อพระเนี่ยก็ยังคงเป็นสูตรนะครับเนื้อ สายวรคังนะเขาเรียกว่าสูตรสมเด็จด้านข้างนะจะเหมือนเอาใบเลื่อยตัดเหล็กมาตัด นะครับจะมีฟันเป็นร่องๆมาแล้วเรากระดาษทรายถู เนี่ย ตัดแล้วขัด นะครับผมใช้คำว่าตัดแล้วขัด ก็จะเห็นเป็นลายเส้นอยู่บ้างแล้วก็มีรอยถูเนี่ยกระดาษทรายขัด นะครับถ้าอันบางองค์ที่เห็นชัดๆเนี่ยจะเป็นเหมือนมีสีผึ้งทาเลย จะเป็นเหมือนมีสีผึ้งทาเลย ความคลาสสิก ของพระสมเด็จในแต่ละยุคว่างี้ดีกว่าอันนี้ปู่หิน เนี่ยเราได้เห็นพระ นะครับ สายวรคังเนี่ยหน่อเนื้อเชื้อวรคังเนี่ยเรียงมาอยู่ตรงหน้า เพื่อนๆเลย ความเก่า เรื่องมวลสารเนี่ยผมบอกเลยครับผมไม่ได้เป็นคนผสม ผมก็ไม่รู้ว่าการผสมอ่อนแก่มันต่างกันยังไงแต่อย่างนะฮะ สมเด็จปี 95 เนี่ย ค่อนข้างจะมีบันทึก มวลสารและส่วนผสมชัดเจน แต่อย่าง100 ปีเนี่ย นะครับ ผมไม่รู้ ว่าอย่างงี้พอ100 ปีนะผมไม่รู้วันนี้ในมือผมเนี่ยได้มีโอกาสมีพระสมเด็จ95วัดระฆัง15วัดระฆัง แล้วก็มี พิมพ์นี้เขาเรียกว่า อยู่ใน บาท พระโตวัดอิน แล้วก็จะมี ในด้านของสมเด็จ อินโดจีน นี่ให้เพื่อนๆได้ดูกัน แล้วก็ มีในด้านของ ปู่หิน นี่เราก็มาส่องดูกันว่าอย่างเงี้ย สมเด็จในบาทวัดอิน กับ สมเด็จอินโดจีน นะครับแล้วแต่เพื่อนๆเลย เพื่อนๆว่าอันไหนคลาสสิกกว่ากัน นะครับสมเด็จที่อยู่ในบาทพ่อโตวัดอิน ก็คือวัดอินเนี่ย นะ เขาจะมีพระยืนที่สมเด็จพระพุทธจารย์โตสร้างแต่สร้างไม่เสร็จใช่ไหมฮะท่านมรณภาพก่อนหลวงปู่ภูเนี่ยลูกศิษย์สมเด็จโตก็ได้ทำการสร้างต่อ ก็ได้ทำการสร้างต่อจนเสร็จพอสร้างเสร็จเนี่ยก็เอาพระบรรจุไว้ นะครับในบาตร นะของหลวงพ่อโตองค์ยืน ใช่ไหม คราวนี้ นะครับพระที่บรรจุไว้ในบาตรนั้นน่ะ เป็นพระ สมเด็จโต นะครับ หรือ ไม่ทันสมเด็จโต แต่เอาแน่ๆนะครับว่า อยู่ในช่วง นะ หลวงปู่ภู ก็จะมีความเก่า ประมาณนี้ แล้วผมก็เชื่อนะ ว่า สูตรของสมเด็จโตในการทำพระสมเด็จเนี่ยก็ยังมีวัดอมรินทร์อีก ปู่คำ วัดอมรินทร์ ก็ยังมีการสร้างพระสมเด็จอีก แล้วก็มาเป็นพระพุทธบาทปิลัน นี่ เนี่ยพระพุทธบาทปิลันอันนี้ก็ศิษย์สมเด็จโตเหมือนกันอันนี้อยู่ในช่วงก่อนปี24นะครับ เอาว่าก่อนปี2440ร้อยกว่าปีที่แล้ว คือมาเห็นความเก่าไหม นะครับจนมาถึงปี85ปี85ปี85เนี่ย นะครับ เขาเอาผงสมเด็จโตเนี่ยที่สมเด็จโตลบไว้แต่ยังไม่ได้กดเป็นพิมพ์พระ ที่อยู่ในวัดระฆัง นะครับมาสร้างพระแจกตอนเกิดสงคราม นี่ นะครับ และพอมาถึงปี95นะ หลวงปู่นาค ก็ได้สร้างพระสมเด็จขึ้นมาอีก โดยในพิธีเดียวกันปี95เนี่ยนะ นายตำรวจคือท่านเผ่าศรียานนท์เนี่ย ก็ นะครับ ก็ได้ทำพระ นะหลังตาแผ่นดิน ขึ้นมาในคราวเดียวกันนี้ด้วย โอหยิบหลังตาแผ่นดินสวยๆมาให้หน่อยสักองค์นี่ปี95เนื้อและความเก่าเขาจะสอดคล้องกัน อันนี้ของท่านเผ่า นะก็สร้างเสกในเวลาเดียวกันในพิธีเดียวกัน ก็เหมือนสมเด็จอินโดจีนเนี่ยก็เสกพร้อมชินราชอินโดจีนที่วัดสุทัศน์ มาเห็นไหมเนี่ย มีแบบละปั๊มหลังตาแผ่นดินไหม
พิมพ์ใหญ่นะ
ซุ้มกอใหญ่เนี่ย ครับ อันเนี้ยรุ่นเนี้ยผมค่อนข้างชอบ เพราะว่าผมมีใบฝอย มวลสาร ว่าใช้มวลสารอะไรบ้างในตำเป็นส่วนผสมมีมวลสารของสมเด็จ ที่อยู่ในเจดีย์วัดระฆังที่แตกปี74เนี่ยนำมาบดผสม ซึ่งพอเวลาเราส่องเข้าไปเนี่ยเราจะเห็นเนี่ยเป็นเม็ดๆเนี่ย นะคือเนื้อมวลสารเก่า นะของสมเด็จที่แตกจากกุเจดีย์วัดระฆังปี74เนื้อเขาก็จะบึกบักนะ จนมาถึงหลวงปู่หิน ปู่หินเนี่ยก็249กว่า 2,500 นิดๆ จนมาถึงระฆัง100 ปี ที่ให้เพื่อนๆดูเนี่ยก็คือนะครับ เพื่อให้เพื่อนได้เห็นพระ นะสมเด็จ หน่อเนื้อเชื้อวัดระฆังเนี่ยครบ ทุกรูปแบบครบทุกรุ่น นะ และเพื่อนๆอยากจะแขวนอะไรก็แล้วแต่เลย เห็นไหมหลังใต้แผ่นดินเนี่ย บางองค์นี่เนื้อนี่ยังกับ
นี่ครับปึ๊บ
บางขุนพรหมเลย เห็นไหมครับอันนี้95เนี่ยดูเนื้อ ผมก็เลยมีความรู้สึกว่าผมเป็นคนแบบนี้นะผมรีเซ็ตพอเวลาผมรู้ว่าแต่ละรุ่นน่ะ สร้างยังไงแล้วผมก็มาเป็นสลาตะว่าผมอ่ะอยากจะแขวนแบบไหนไม่มีราคากลาง
เออ
ไม่มีราคากลาง
เอามาลอง
นะครับวันนี้เพื่อนๆอยู่ในไลฟ์ผมเนี่ยได้เห็นพระสมเด็จ สายวรคัง ทุกอย่างเลย ซื้อขายก็ แบบไหนที่ขายง่ายก็ซื้อแบบนั้นซื้อแขวนแบบไหนที่เรามั่นใจแขวนก็แขวนแบบนั้น นะครับ อ้าว นะอยากได้อะไรก็เนี่ยฮะสายสมเด็จก็เลือกเอาซึ่งวันนี้ถ้าเราดูเนี่ยเห็นไหมเนี่ย95เนี่ยจะนะครับหลังมีปั๊มตาหรือไม่ปั๊มตาเราก็รู้ว่าเนี่ย ความเก่าบ่งบอกว่าแท้ แล้วก็จะต้องเก่ากว่า15ง่ายๆ เห็นไหมแล้ว85เนี่ย เห็นไหมก็จะเก่า และเนื้อก็จะยิ่งใกล้เคียง กับพระสมเด็จบางขุนพรหม เอาผ้าคีริ้วรองลูก
ลองละลอง
น้ำแอร์หยดเดี๋ยวต้องนะทำการ นะครับเปิดท่อแล้วดันวุ้นออกไป นั่นแหละครับ คุณเห็นไหมฮะพระสมเด็จไม่มีเก๊ดี สมเด็จเก๊เป็นแบบไหนอ่ะโอเอาสมเด็จเก๊ให้เขาหน่อย เดี๋ยวให้ดูเลยพระสมเด็จไม่มีเก๊ดี เนี่ยเก๊ ดีไหมโอหยิบตาโล่ให้เราสัก3 องค์เนี่ย
ฮัลโหลแพ้
แท้นะ เนี่ย สมเด็จเก๊ กับแท้ เหมือนกันไหมครับ ว่ามันห่างกันเยอะนะ ครับอ่ะแล้วหลังตาแผ่นดินเนี่ย ทำไมจึงมีเก๊ก็สมัยก่อน เขาอยากจะหาแต่พระสมเด็จหลังตาแผ่นดินแขวนกัน มีข่าวตำรวจโดนยิงไม่เข้า เห็นไหมฮะและตาแผ่นดินเนี่ยเขาปั๊มก่อนแล้วเขาเอาตาแผ่นดินเนี่ยมากดทีหลังกดมือ เพื่อนๆดูไม่ตรงกันอะ เห็นไหมกดเบี้ยวมั่งเฉมันจะไม่อยู่ตำแหน่งเดียวกันเพราะว่าปั๊มกดโดยมือ ไม่ตรงกันอะ แต่ถ้าเก๊เนี่ยเขาจะตั้งเครื่องไว้พอดี เห็นไหมครับเก๊เนี่ย มันจะอยู่ตำแหน่งเดียวกันหมดเลย คุณดูนะเนี่ยฝั่งเนี้ยเหลือช่องว่างเท่าไหร่ฝั่งนี้ก็เท่ากันหมด
อืม
เพราะมันตั้งเครื่อง ไม่ได้ใช้มือกดทีละองค์ เห็นไหมตาแผ่นดินจะอยู่ตำแหน่งเดียวกันหมด ของเก๊มันทำได้ให้เร็วไงอันนี้คือเก๊แบบที่หนึ่ง ดูฮะ พิมพ์พระเหมือนกันหมดเลยเก๊ อ่ะ ถูกไหมครับ เนี่ยนี่มีเนี่ยเม็ดตรงนี้เนี่ยก็มีที่เดียวกัน
อืม
เก๊แบบที่สอง ปูนปลาสเตอร์เลย ปูนปลาสเตอร์เลย นี่อันนี้เป็นปูนปลาสเตอร์เลย เก๊แบบที่สาม นี่
ทำสี่หน่อย
เนื้อเหมือนกับพ่อเงินพัดคู่ เนื้อเหมือนกับสมเด็จพ่อเปิ่น
อืมเคยเห็น ที่เป็นพัดคู่อ่ะ
เห็นไหมครับ สมเด็จหลังตาแผ่นดินเก๊ ให้มีมากมายหลายแบบเพียงใดเนื้อจะไม่เหมือนแท้ นะแท้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ไหนเนี่ย เนื้อเขาจะสอดคล้องกัน คือมีความเก่า เปรียบเทียบได้กับสมเด็จปี 95 มากมายหลายพิมพ์ เห็นไหมเอาพิมพ์ปกโพมาดีกว่า เห็นไหมครับ เนี่ยแท้เนี่ย มวลสารความเก่าใกล้เคียงกันมันต่างจากเก๊เยอะ ฉะนั้น นะครับคนที่พูดแต่ว่าเก๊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 เนี่ย คุณรู้ไหมว่าพระสมเด็จเก๊ดีมันไม่มี วัดระฆังบางขุนพรหมวัดเกตเก๊ดีมันไม่มี ไอ้ที่เก่าอ่ะมันแท้ทั้งนั้นแหละครับ แต่สมเด็จโตเขาสร้างพระ164พิมพ์ เขาไม่ได้สร้าง5พิมพ์13พิมพ์เหมือนที่คุณ มากำหนดกัน แค่นั้นเอง นี่เก๊ จำไว้ให้ติดตา เห็นไหมครับเก๊น่ะมันไม่เหมือนกันหรอกเนื้อมวลสารมันไม่เหมือนกัน แต่ถ้าแท้
พิมพ์ไหนก็ใกล้เคียงกัน
ให้พิมพ์อะไรเขาก็ใกล้เคียงสอดคล้อง เนี่ยเห็นไหมครับ พอเก๊เข้ามาใส่ คนละเรื่องเลย
อืม
นะเอาเก๊เข้ามาใส่ คนละเรื่อง
จริงๆดูไม่ยากนะถ้าเคยเห็นของแท้นะ
ใช่ฉะนั้น ผมมึงพยายามทำไลฟ์เนี่ยให้คุณเห็นพระเยอะๆพอเห็นเยอะๆเนี่ยเห็นด้วยตาตัวเองเนี่ย นั่นแหละครับเขาบอก10 ปากว่าไม่เท่าตาเห็น ใครเป็นแฟนเพจผมนะคุณจะได้ข้อมูลต่างๆเอาไปประกอบการวิเคราะห์ แล้วยิ่งมีการทำลง YouTube ผมยิ่งมีความสุข อ่ะผ่านเรื่องสมเด็จไป นะโอ้เนี้ยใส่ถาดแยกไว้ต่างหากเลยลูก เนี่ยแหละครับไม่มีคำพูดอะไรแล้วนะครับหมายความว่า นะ ไม่ต้องใช้คำอธิบายคุณเห็นด้วยตาแล้ว คุณวิเคราะห์เอาเองเลย เห็นไหมครับเวลาคุณเห็นด้วยตาแล้วเนี่ย นะ ให้เพื่อนๆจดจำลักษณะ ให้มีภาพจำ แค่นั้นครับ ไม่ต้องมีคำอธิบายว่ามวลสารจะเป็นอย่างนั้นอย่างนู้นอย่างนั้น เหมือนที่ผมบอกไง คนที่เห็นแล้วจะเป็นคนตั้งคำอธิบายบอกเพื่อนวันนี้เราเห็นด้วยตาตัวเองแล้วครับถ้าเราไปเจอไปฟังคำอธิบาย แล้วเขาอธิบายไม่ตรงกับความจริงอ่ะ จะทำให้เราอ่ะยิ่งดูพระไม่เป็นนะ นี่แบบนี้ นะ ผมเชื่อนะเจอแบบนี้อย่างเงี้ยแท้หรือเก๊ เห็นไหมครับ แบบเนี้ยถ้าคุณใช้พิมพ์ดูอันนี้เก๊เลย พิมพ์ไม่ตรงกับที่เขาขายกัน แต่ถามว่าคนกำหนด พิมพ์ว่าหลวงพ่อสร้างกี่พิมพ์อะ อยู่ในตอนสร้างกับท่านหรือเปล่า แต่แฟนเพจผมอะ จะตอบได้หมดว่านี่คือพระแท้ เห็นไหมครับ ซึ่งพระแท้เนื้อแตกต่างจากพระเก๊ที่ผมให้ดูเมื่อกี้หมดเลย เพียงแต่ว่า อาจจะ ไม่ได้ถูกสร้างโดยพระพุทธบาทปิลัน อาจจะไม่ใช่ของพระพุทธบาทปิลัน แต่เป็นพระแท้นั่นแหละ ที่ นะยุคลูกศิษย์สร้าง โดยการถอดพิมพ์หรือล้อพิมพ์มา นี่ครับ โดยการถอดพิมพ์หรือล้อพิมพ์ขึ้นมา ฉะนั้นหลักเกณฑ์หลักการในการใช้ความเก่าดูพระ มันจริงแท้ทรูที่สุดแล้ว ไลฟ์ของผมจึงพยายามให้เพื่อนๆได้เห็นทั้งแท้และเก๊ เห็นไหมครับ เก๊ไม่มีโอ้โหเก๊นี่มันห่างจากแท้เยอะแต่เมื่อไหร่อ่ะที่คุณตีแบบเนี้ย นะครับ ว่าเป็นพระเก๊ ปัญหาก็จะเกิด เพราะว่า คุณจะตกใจว่าเฮ้ยเก๊ทำไมมันเก่า เก๊ทำไมเนื้อมันมีความเก่าเก๊ทำไมมันมีมวลสาร ซึ่งจริงๆมันไม่ได้เก๊ครับมันเป็นพระคนละยุคแต่เป็นพระแท้ เพื่อนๆเข้าใจไหม ฉะนั้นนะผมจึงอยากจะสื่อสารในไลฟ์นี้ว่าสมเด็จดูไม่ยาก และไม่มีเก๊ดี ถ้าเราใช้หลักเกณฑ์หลักการในความเก่าในการดูพระ100 ปีเนี่ย15เห็นไหมใหม่กว่าอันนี้ตั้งเยอะ โอเคเมื่อกี้มาอีกทีเดียวลูกเห็นไหม อันเนี้ย เก่ากว่านี้คือแท้แล้ว แล้วเก๊มันเก่าไหมมาเดี๋ยวหยิบเมื่อกี้ให้ดูอีกครั้งหนึ่งเก่าไหม ไม่เก่าเลยแกล้งเก่า นี่ เก่าไหมปูนปากกาเตอร์ ไหนครับสมเด็จเก๊ดี มันไม่มีหรอก นะฮะถ้าคุณได้เห็นทั้งแท้ทั้งเก๊ในไลฟ์ผมวันนี้แล้วนะใช่ไหมครับสมเด็จเก๊ดีไม่มี โอเคนะครับถ้าโอเคแล้วกด9กดหัวใจให้หน่อย นะครับผมจะได้ผ่านไปเรื่องอื่นต่อไป เนี่ยวันนี้ได้100 ปีมาก็เลยหยิบมาเทียบให้เพื่อนๆได้ดูกัน